ค่ะคือที่นี่ก็คือโรงเรียนวัดประชาบำรุงกิจค่ะวันนี้นะคะคือเราจะพาทุกท่านมาที่สวนเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนนะคะพื้นที่ของโรงเรียนเราเนี่ยมันจะเป็นพื้นปูนซะส่วนใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นที่ที่เราจะนำมาปลูกผักโดยธรรมชาติเนี่ยมันจะน้อยมากเพราะฉะนั้นสวนผักของเราเนี่ยจึงออกมาในลักษณะที่ว่าเราจะใช้คืออิฐบล็อกขึ้นมานะคะคือใช้วงปูนขึ้นมาเพราะว่าพื้นเนี่ยพื้นที่ที่เหลืออยู่ตรงนี้มันก็ไม่เหมาะที่จะเป็นพื้นที่ที่จะลงกับพื้นได้เลยคือมันเป็นแต่ลูกรังนะคะ เมื่อเป็นพื้นปูนหมดเนี่ยคือ อาหารที่เป็นพวกผักหรือเป็นที่ต้นไม้ใหญ่หรือเป็นพืชผักผลไม้อย่างเช่นมะละกอกล้วยอะไรพวกเนี้ยมันจะไม่มีเพราะนั้นเราจึงเห็นว่าเด็กเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคือพอไม่มีอาหารตรงประเภทนี้เขาก็จะไปมุ่งที่ว่ารับประทานอาหารประเภทที่ว่าเป็นพวก พวกของทอดพวกไก่ทอดพวกอะไรที่มันไม่มีผักเด็กโรงเรียนเราอ่ะเหมือนว่าจะมีน้ำหนักหรืออ้วนจะเริ่มมากขึ้นนะคะถ้าเกิดว่าตามกราฟแล้วเหมือนว่ามันจะสูงขึ้นทีนี้เราก็จะต้องมาหาวิธีการที่ว่าทำยังไงที่จะให้น้ำหนักของเด็กสมส่วนใช่ค่ะใช่ค่ะสมส่วนนะคะคือให้สมส่วนนะคะคือน้ำหนักส่วนสูงเนี่ยก็คืออยู่ในมาตรฐานอยู่ในเกณฑ์นะคะในเกณฑ์ที่กรมอนามัยกำหนดนะคะอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการออกกำลังกายโรงเรียนก็คือได้ทำอยู่แล้วนะคะเรื่องของการออกกำลังกายอีกส่วนหนึ่งมันก็ต้องมาจากเรื่องของการรับประทานอาหารเพราะนั้นตรงจุดนี้โรงเรียนจึงได้เกิดการปลูกผักทำแปลงผักขึ้นมาเพื่อมาเป็นส่วนประกอบนะคะทีนี้พอโรงเรียนทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องเอาเด็กเนี่ย มาลงมือทำทีนี้ในการลงมือทำเนี่ยเด็กก็จะต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะเราทำเพื่ออะไร มีประโยชน์แค่ไหนนะคะอย่างเช่นผักแต่ละอย่างแต่ละชนิดเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงปลูกยังไงระยะเวลาอะไรยังไงแล้วก็คุณค่าของมันมีอะไรบ้างพอผักที่ปลูกเนี่ยส่วนหนึ่งเราก็จะนำคือข้าวอาหารกลางวันส่วนที่เหลือจากการรับประทานอาหารที่เอาไปปรุงอาหารกลางวันแล้วเนี่ยคือส่วนที่เหลือเราก็จะนำไปค้าขายนะคะก็คือให้เด็กมีรายได้นะคะโดยการตั้งเป็นตลาดหน้าโรงเรียน โรงเรียนของเรานะคะในชุมชนของเรามันก็จะมีศูนย์การเรียนรู้อยู่นะคะซึ่งค่ะคุณชลิตาไทยแก่น ก็เป็นเจ้าของศูนย์แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนก็คือเป็นคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านก็มาให้ความช่วยเหลือ ก็เลยมีการสืบสานต่อไปจนถึงกระทั่งหน่วยงานของสสส ซึ่งหน่วยงานของสสตรงนี้ก็คือได้ให้การสนับสนุนโรงเรียนนะคะในรอบที่แล้วเนี่ย เข้ามาดูลงพื้นที่มากับ คุณกฐิน ลงพื้นที่มาก็คือมาเห็นว่าคือเด็กนะคะอาจจะเห็นว่าเด็กที่นี่นะคะคือเดินทางได้ถูกแล้วว่าโครงการของโรงเรียนที่ว่าเราจะลดโรคอ้วนของเด็กลงเนี่ย ด้วยการที่ว่าออกกำลังกายแล้วก็หันมากินผักตรงนี้แล้ว ทางสสส.ท่านก็เห็นว่าตรงนี้น่าจะให้เกิดประโยชน์กับโรงเรียนทุกขั้นตอน จึงให้การสนับสนุนมาโดยเริ่มตั้งแต่การ เตรียมดินว่าจะพัฒนาดินยังไง จะทำดินยังไงจะปรุงดินหรือปรับดินยังไงการปลูกวิธีการปลูก ว่าจะต้องทำยังไงนะคะการทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพทำอะไรต่างๆหลายอย่างนะคะแล้วก็ มาแนะนำเด็กในเรื่องของที่ว่า เวลาเราจะไปจำหน่าย นะคะเรื่องของการจำหน่ายเรื่องของการที่ว่าให้เด็กมีรายได้พิเศษทีนี้โรงเรียนเนี่ยหลังจากที่ได้ความอนุเคราะห์นะคะจากหน่วยงานของสสส.แล้วเนี่ยโรงเรียนเราก็ต่อยอดอยู่ตลอดนะคะได้ต่อยอดอยู่ตลอดเลยอย่างเช่นผักบุ้งที่เราปลูกนะคะผักบุ้งเนี่ย ต้นอ่อนผักบุ้งที่เราทำเนี่ยเราก็คือเอามาดัดแปลงที่ว่านอกจากจะทำเป็นอาหารเสร็จแล้วนะคะทำอาหารอย่างเดียวเราก็สามารถที่จะนำตอนนี้คือเรากำลังที่ว่าจะให้นักเรียนเนี่ยนำต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยมาทำเป็นเมนูที่สำหรับเป็นอาหารว่างเอาผักบุ้งใส่ไปในแซนด์วิชถ้าเกิดว่าเมนูนี้ผ่านไปได้พอต่อไปเนี่ยเรามีผักเนี่ยเราสามารถที่จะไปทำอย่างอื่นได้นะคะคือนอกจากที่ว่าเราจะมาผสมกับ ขนมปังแซนด์วิชหรือว่าไส้กรอกแล้วเนี่ยเราอาจจะทำเป็นกับข้าวล้วนๆหรือว่าผักล้วนๆเนี่ยคือเราจะค่อยๆเหมือนว่าคือค่อยๆเพิ่มให้เขาเนี่ยรับประทานผักให้มากขึ้นมากขึ้นไป นอกจากที่ว่าเราทำที่โรงเรียนแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งนะคะเราก็ได้ให้เอาเม็ดผักเนี่ย ให้กับเด็กให้เขาไปปลูกที่บ้านสิ่งที่ตอบรับมาอีกหนึ่งอย่างที่ผู้ปกครองบางคนพูดมาเขาบอกว่าครูทำไมทำให้ ลูกหลานเขาเนี่ยไอ้ที่มันไม่เคยขุดดินทำไมหันมาขุดดินหาที่ที่เขาจะปลูกผักนะคะให้เขาไปหาขุดเจาะแล้วทำเอาเอง ดินก็คือเอาจากที่สสส.ส่งพี่เลี้ยงมาสอนเขาก็จะทำของเขาเองการดูแลเขาก็จะใช้วิธีการที่ได้รับจากทางวิทยากรมาให้คำแนะนำเขาก็จะนำไปใช้
ผมขอสรุปภาพรวม ถ้าเรามาที่ สวนเกษตรของโรงเรียนเนี่ย เราจะเห็นอันแรกก็คือรักพ่อต้องพอเพียงนะครับ คำนี้เป็นคำที่นักเรียนทุกคนครูทุกคนเนี่ยเห็นอยู่เป็นประจำคำว่ารักพ่อต้องพอเพียงก็หมายความว่า นับต่อจากนี้ไปนะครับไม่ว่าครูหรือเด็กเนี่ยเราต้องอยู่กับธรรมชาติ เพราะธรรมชาติเนี่ย ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับเรานะครับคำว่าอยู่กับธรรมชาติก็หมายความว่าเราต้องปลูกเอง ต้องกินเองแล้วก็ต้องมีการวางแผนถ้าเหลือก็จำหน่ายนะครับแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันนะครับครอบครัวไหนไม่ปลูกนักเรียนคนไหนที่ไม่ปลูกแล้วก็แบ่งปันกันนะครับขณะนี้โรงเรียนของเรากำลังดำเนินมาถึงจุดนี้แล้วแต่ก่อนถึงจุดนี้ต้องขอขอบคุณ2หน่วยงานนะครับ 1 เกษตรอินทรีย์วิถีชุมชนตำบล11 ศอกคุณชลิตาไทยแก่น ที่2ก็คือสสส.
ทั้งสองหน่วยงานนี้ได้เข้ามามีอุปการะคุณนะครับ ให้โรงเรียนของเราเนี่ยวันนี้เราก้าวมา ถึงจุดที่เราพอใจนะครับพอใจตรงประเด็นที่ว่า 1. นักเรียนรู้จักการปลูกพืช 2. นักเรียนรู้จัก นำสิ่งที่เขาได้ปลูกได้คิดได้ทำเนี่ย เอาไปใช้ที่บ้านโดยเฉพาะนำมาเป็นอาหาร 2. เราสามารถดึงชุมชนข้างนอกเข้ามามีส่วนร่วมนะครับเช่น การตั้งตลาดนะครับ นักเรียนนำผลผลิตที่ได้เนี่ยมาวางขายให้กับผู้ปกครองเนี่ย สิ่งที่มันบังเกิดขึ้นก็คือนักเรียนเขาจะภาคภูมิใจ 2 มีการวางแผนก็คือมีการทำบัญชีวันนี้ขายได้เท่าไหร่มันเกิดกระบวนการคิดขึ้นมานะครับเพราะนั้นสิ่งที่สสส.กับเกษตรอินทรีย์วิถีชุมชนตำบล11ศอกที่ให้ความรู้กับนักเรียนเนี่ยก็หมายความว่าต่อจากนี้ไปเราอยู่กับธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปลูกขึ้นเนี่ยต้องไม่มีการใช้สารพิษไม่มีสารพิษปนเปื้อนนี่คือสิ่งที่เรา ดีใจและต่อจากนี้ไปนะครับ เราก็จะเชิญผู้ปกครองเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมก็หมายความว่านอกจากปลูกที่โรงเรียนแล้วปลูกที่บ้านแล้วเราก็จะนำ ผลผลิตจากบ้านเนี่ยมารวมกับโรงเรียนประเด็นนี้มันมีข้อดีก็คือว่า โรงเรียนกับชุมชนจะมีการประสานสามัคคีกันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการต่อยอดไปสู่เป้าหมายที่ผมเขียนไว้ว่ารักพ่อต้องพอเพียงครับในสุดท้ายนี้อีกนิดนึงครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ทวีเพชรพยอมนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดประชาบำรุงกิจท่านเป็นผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลนะครับท่านบอกเลยว่าโครงการนี้ดีทำให้ดีที่สุดอะไรที่จะมอบให้เด็กมอบให้กับชุมชนโรงเรียนต้องให้เพราะนั้นก็ท่านถึงบอกว่าถ้าต้องขอขอบคุณทางสสส.กับเกษตรอินทรีย์วิถีชุมชนตำบล11ศอกเป็นอย่างสูงที่ร่วมมือร่วมใจกันทำให้โครงการนี้ สำเร็จเป็นที่น่าพึงพอใจครับ